เจ๊จะไปไหนเนี่ย
ประตูสีเขียวเหนียวซับ คือน่ารักแท้อันฉันเอาโครงสร้างตา หลังปีใหม่พฤศจิกามั่งเบิงส่งอ่ะ สร้างอยู่นี่สร้างหน้างานขออนุญาตนะคะรอบนี้ไม่ปีนเพิ่นบ่ได้ล็อก มาค่ะ โครงสร้างหลังนี้หลังคา พี ยู นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแต่สมัยตะกี้สเปคงานเหล็ก สองจุดสาม ตอนนี้ต่อเติม ลูกค้าต่อเติมเองนะคะ ลูกค้าไม่ได้บานกับเจ๊นะคะไปบานเองค่ะไม่ใช่เฉพาะบ้านที่บานนะคะ การเงินแล้วก็บานพร้อมมาค่ะ งามงามพี่น้อง ปัตตภีนี่อีหยังงามซำใดกับบ่ซำเจสีสันสดใสสุดสาดอุ้ยมันแมทเด้ กับสีบ้าน ว้าวต่อเติมหลังใหญ่แท้ ว้าวว้าวเนี่ยค่ะ Product เจสารตั้งต้นนะคะต่อเติมให้ลูกค้าได้เห็นเป็นตัวอย่างเลยถ้าไม่ทำกับเจ๊เอาไปทำเองมันออกแบบได้เยอะชั้นสองเจ๊บอกแล้วว่าแข็งแรงแค่ไหน ต่อชั้นสองได้เลยนี่ เดี๋ยวเจ๊จะมีคลิปก่อนหน้านั้นให้มาลงเอาคุณปัดกล้องรอบให้หน่อยเพราะว่าคุณปัดกล้องสวย คุณพูดเลยก็ได้นะเดี๋ยวไปตัด
อ่ะโอเคงั้นผมพูดด้วย หลังนี้นะครับเบื้องต้นเริ่มเป็นสามคูณหกเมตรนะครับเป็นโครงเปล่าสองชั้น เอ่อโครงเปล่าสองชั้นก็ข้างบนโล่งๆข้างล่างโล่งๆ แต่ตัวนี้เพิ่มมีก็เพิ่มออกไปด้านหลังนะครับ เป็นห้องน้ำเพิ่มเพิ่มขึ้นไปแล้วก็สร้างเพิ่มข้างหลังกั้นห้องเพิ่มด้านหลัง เพิ่มกันศาสตร์ออกมาข้างหน้านะครับข้างบนก็ มีกั้นห้องใส่ประตู ประตูหน้าต่างสำเร็จรูป นะครับ สวยงามนะครับเอ่อข้างหลังนั้นมันเป็นเหมือนกับรู้สึกว่าจะเป็นครัวนะครับผม ก็ดูสวยงามนะครับตัวนี้ มีเพิ่มกันศาสตร์ออกมาด้วยนะครับ
ไม่มั่วของมันไอ้นี่ไปได้
นี่ครับ นี่ก็สวยเลยนะครับหลังนี้
ใช้คำว่ามั่วเราเป็นต้อง
มี
พยาบาล
มี ต่อเติมเยอะอยู่นะครับข้างบนก็จะเป็น ห้องอยู่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรนะครับสี่เมตรคูณสามเมตร ห้องข้างล่างก็น่าจะสี่คูณสามเหมือนกันห้องน้ำมันสองเมตรนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโออัดคลิปไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ